ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็ลอง test วิดีโอกล้องหลังของ oppo Reno 3 Pro นะครับ ความละเอียด HD 720p นะครับ เพราะแอปตัดต่อวิดีโอตัดต่อได้สูงสุดที่ HD นะครับ ก็ความละเอียด HD ก็มีกันสั่นด้วยนะครับ กันสั่นนี่มี Full HD กับ HD นะครับ ก็วิดีโอก็ถือว่ากันสั่นทำออกมาได้ดีนะครับ ภาพก็ออกมาค่อนข้างสวยงามครับ ก็จะลองพาเดินดูรอบๆนะครับ อันนี้ถ่ายแบบย้อนแสงครับ โอเคครับ ก็ลอง test วิดีโอกล้องหลังแค่นี้ก่อนนะครับ